นี่กล้องเปิดหรือยังเนี่ยครับสวัสดีครับอยู่กับผมเอง AXL นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาเล่น Build a Boat นะ ซึ่งไม่ใช่รหัสเก่าแล้วนะเพราะรหัสเก่าไม่ผมไม่รู้นะเป็นอะไรถึงหายนะครับ ก็เลยสร้างรหัสใหม่นะครับ แต่ผมเล่นมาหลายเดือนแล้ว อืม เกือบปีแล้วแหละ อืมได้เวลาฟาร์มแบบรวดเร็ว ปรับตรงนี้หน่อยแล้วกัน ส่วนใครที่อยาก add ผมใน Roblox ก็ บอกชื่อมาได้นะ ใน YouTube นะ เดี๋ยวผม add ไปนะ อ่ะ เอาเอาเปิดกดลูกโป่งอีก ไปกันเอ้ยไม่ไม่ไม่ อืมโหแอะแอะฮะ ด่านอะไรวะนั่นน่ะด้านหน้า แต่ช่างมันนะครับเราไม่กลัว เป็นตัวเตี้ยแล้วขยับยากชิบเป่งเลย ได้เวลา พุ่งไป แต่คุณจะไม่ได้เสียงเลยนะเพราะผมเบาเสียงไว้ เพิ่มเสียงอยู่ไหมเนี่ยเออ โอ้โอ้โอ้ดูมันผ่านโอ้ ชิบหายแล้วอืมเต็มเต็ม เพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน นิดนึง อ๋อไม่ดังมากนะ ใช่ไม่ดังมาก อ้าว ชนพอดีด้วย งี้ ออกก่อนดีกว่าก่อนที่กล่องมันจะบั๊ก อืม บางด่านก็ไม่ได้นะครับเพราะมันทะลุไป ผมซื้อสต็อกใหม่มาดีกว่าเอ้ยสองร้อยเหรอ ไม่มีตังค์วะเฮ้
ไม่ได้ฉีด ออกมาได้แล้วเดี๋ยว
อืม
ออกมาได้แล้วจะไปชาร์จเล่นอย่างนั้น
ออก ออกมาแล้วตั้งนานเลย
ใช่ไหมนะ
ใช่ อ่าเออ วิธีตาผมเข้ามานะครับพี่น้อง <laughs> แป๊บนะท่านผู้ชม ผมไปปิดประตูก่อน อ่า เอาล่ะกลับมาแล้วท่านผู้ชม เออ มีใครเดินมาหรือเปล่า อืม ใส่ กาว อืม จะว่าไปมันก็เหมือนป้อมปืนนะ พอถึงจุดนี้แล้วกดบินเลย ได้แล้ว อืม ไอเตี้ยคนนี้ได้แล้ว เอ้ย นี่เฮ เออ คราวนี้ไม่ได้เยอะมากนี่ ปรับแต่งอะไรนิดหน่อยแล้วกัน เคียวเงา ไม่เอา เขาก็ อืม อ่า ด้วยความที่ผมลงยากผมเลยต้องมีลูกกวาดสีฟ้าคอยช่วยเหลือนะ เฮ้เฮ้กวน กวนชิบหายเลยครับท่านผู้ชม อ่ะอ่ะลืมไป ผมทำให้มันล่องหนหมดเลย แล้วมันจะทำให้ผมนั้นมองไม่เห็นปุ่ม ชิปแล้ว เออนี่ไงปุ่มมันอยู่ด้านหน้าผม แล้วปุ่มมันอยู่ไหน อ๋อนี่ แมวลอยได้ แมวเป่า น่าจะได้ไม่เยอะนะ เพราะผมนั้นทะลุมาเลย อือฮึ อย่างน้อยก็เยอะกว่าเมื่อกี้แล้วกันนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ สต็อกใหม่ ซื้อเลย อ๋อ ผมก็จะตั้งชื่อง่ายๆอย่างนี้นะ เพราะผมคิดชื่อไม่ออกนะ ก็ตั้งไปชื่อช่องตัวเองไปก่อน เพราะผม จำอะไรไม่ค่อยได้นะ อือฮึ อ่า ไปกันเลย เฮ้ยด่านด่านธงแดงมาครับทำของได้นะครับ แต่ผมทำไปแล้วนะ อืม คลิปหน้าอยากให้ผมทำแมปอะไรก็บอกมาได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ๋อ อะไร หาที่ปิดคลิปก่อน อ่ะ อ่ะคลิปหน้าอยากให้ผม ทำเกี่ยวกับแมปอะไร หรือจะให้ทำ build a boat ต่อก็บอกมาได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เอ้ยปิดดิ